เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชวนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานี สันติสุขแดนใต้ สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือคำขวัญของพี่น้องเฮาชาวจังหวัดปัตตานีเนาะครับเนาะ มื้อนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านครับ ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านได้มีโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท่าเรือจังหวัดปัตตานีนะครับ อีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ท่าเทียบเรือจังหวัดปัตตานี มื้อนี้ครับ หลังจากที่ฝนตกเซาเมื่อกี้นะครับเนาะ ขี่รถออกมาแบบฟ้าวแล้วครับพี่น้อง ว่าสิให้ทันเรือลากเรือโยง พาพี่น้องออกไปเบิ่งบรรยากาศทะเลอ่าวไทย ช่วงหลังฝนตกว่าสิสวยงามส่ำใด ก็มาบ่ทันเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่แหละเขาว่าเสี้ยววินาทีมันสำคัญปานใด บ่ทันเรือครับ เรือเพิ่นออกไปก่อน แต่ว่าเฮาก็ขอโอกาสตรงนี้ได้พาพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ ริมสองฟากฝั่งเนาะครับเนาะ จะมีเรือเล็กเรือน้อยครับ ออกมาทอดแหครับ หรือว่าตึกแห แล้วก็เรือวินครับ ออกมาให้พี่น้องเฮาได้ใช้บริการนะครับเนาะ ออกไปหาจับจ่ายใช้สอย ซื้อของใช้ของสอยในเรือ ภายในเรือนี่ครับ เขาเอิ้นว่าเสบียงทะเลเนาะ เสบียงไว้ได้ออกทะเลครับพี่น้องครับ พี่น้องเฮาตึกแหกันอยู่ไกลครับพี่น้อง นี่ก็ซูมก็ย้านมันบ่เห็นนะครับ พี่น้อง ก็ขออนุญาตเบิ่งไกลๆ จั่งซี้เนาะ คันสิฮ้องถามเพิ่นก็ย้านเพิ่นตกใจนะครับ <laughs> คันน่าสิได้ของเพิ่นอยู่ดอกครับ ตึกเอา ตึกเอา มันบ่ค่อยมีเหอะคือบ้านเฮานะครับ บ้านเฮาก็คือว่าล่ะ น้ำมันตื้นก็เลยเหอะมันหลาย แต่นี่น้ำเลิก ตึกไปได้ปลาเพิ่นก็ฮ้าวขึ้นเลยนะครับ ทางพุ้นก็จะเป็นฝั่งตำบลรูสะมิแล อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีครับ เป็นศูนย์ราชการนะครับ ทางที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตำบลบานานะครับ พี่น้อง สองฝั่ง โอ้ ทางพุ้นก็จะเป็นเรือที่เพิ่นกลับเข้ามาช่วงที่ว่าฝนหยุดครับ เป็นเรือไฟ เรือลอบปลาเนาะครับเนาะ บางทีเพิ่นก็ตกหมึกตกกุ้งเองนะครับ ชงเองกินเองนะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีเรือใหญ่ที่ให้เพิ่นล่อไฟให้ เพิ่นก็จัดบริหารจัดการเองเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พี่น้องเห็นอยู่ขวามือนี่ก็เป็นพี่น้องเฮาที่น่าจะขึ้นไปหาครอบครัวแล้วครับ โยนหมอนข้างขึ้นรถ โอ้ย ขึ้นเรือเนาะครับเนาะ เรือวินครับ บรรยากาศ ท่าเรือจังหวัดปัตตานีครับพี่น้องครับ อย่างที่ผมได้เคยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งทุกๆคลิปนะ จะบ่ค่อยได้ออกเลยครับ ช่วงนี้มาบ่ทัน เพิ่นไปก่อน โอ้ มีลูกน้องไปนำตั๊ว ลูกน้องไปนำสองตัวครับ เก่งแต่ว่าบ่เมาเรือ ผมนี่บ่ไหวนะครับพี่น้องครับ เรือน้อยเรือใหญ่ก็รู้สึกว่าบ่เห็นฝั่งนี่ เป็นบ่ไหวเลยครับพี่น้อง คันบ่เห็นฝั่ง แอดมิน คันคือจั่งคนเฮา พี่น้องเฮาบางท่านก็ย้านความสูงนะครับเนาะ ผมก็ย้านคลื่นทะเลนะครับพี่น้อง เมานี่ โอ้ เป็นตาหน่ายครับ สองมื้อก็บ่เซา เคยออกไปครับพี่น้องครับ เคยออกไปได้ขออนุญาตเพิ่นเข้ามาส่งนะครับ บ่ไหว ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง พอได้คลายเครียด หรือว่าสิเพิ่มความเครียดแหน่ก็บ่บุนี่ ฝากพี่น้องนะครับเด้อ พี่น้องเฮาชาวจังหวัดปัตตานี หรือว่าจังหวัดใกล้เคียง ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ